อ่ะฮัลโหลครับผมอ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับอ่ะผมนะครับจะมาสอนอ่าเป็นวิธีการ เป็นหลักการดีกว่าอ่ะเป็นหลักการกดคอร์ดนะครับเปียโนนะครับอ่ะไม่ใช่แค่เปียโนนะครับใช้ได้กับคีย์บอร์ดครับทั่วไปครับซึ่งมีหลักการเหมือนกันนะครับอ่ะ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการกดคอร์ดกันนะครับเราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่า อ่าตัวนี้นะครับคือตัวอะไรนะครับมันกดยังไงมันคือตัวอะไรนะครับ ถ้าจากที่เราเคยรู้พื้นฐานมานะครับมันก็จะมี การกด เป็นปุ่มนะครับโดเรมีฟาซอลลาทีเราจะรู้พื้นฐานอย่างนี้โดเรมีฟาซอลลาทีเสียงมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆมันจริงอยู่ครับแต่ในเปียโนนะครับหรือว่าในคีย์บอร์ดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนโดมันอยู่ตรงไหนนะครับเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรูปนะครับที่ผมได้ capture มานะครับ เรามาดูก่อนนะครับเปียโนนะครับหลักๆนะครับดูจากรูปข้างล่างก็ได้ครับผมจะมีอยู่ทั้งหมด แปดสิบแปด ลิ่มคีย์นะครับซึ่งนับรวมกับตัวดำแล้วก็ตัวขาวเข้าไปด้วยนะครับ ถ้ามันไม่มีตัวดำเราก็ไม่รู้นะครับว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนนะครับกดมั่วกันไปหมดนะครับ ดูหลักการง่ายๆนะครับว่าตัวไหนคือตัว C หรือว่าตัวโดนะครับอ่ะ เรามาดูนะครับสังเกตที่ลิ่มเปียโนนะครับจะมีการแบ่งเป็นอ่าสอง สาม สอง สาม สอง สาม สอง สามอ่ะ แล้วก็สอง สามเงี้ยครับไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเรามาดูนะครับ เราพยายามหาจุดกึ่งกลางนะครับของเปียโนของเรานะครับ จุดกึ่งกลางมันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับผมจะกึ่งกลางมันจะอยู่ประมาณอ่ะแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันมีตัว mark ไว้นะครับคำว่า ซี สาม นะครับ ซึ่งตรงกลางตรงนี้ครับเราจะเรียกว่าเป็นตัว middle C นะครับ ก็คือ middle ก็คือตรงกลางนะครับตรงกลางตัว C นะครับ วิธีหาง่ายๆนะครับตัว C มันอยู่ตรงไหนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือนิดนึงอ่าตัว C นะครับ เราสังเกตนะครับตัว C มันจะอยู่หน้าตัวที่มีสองลิ่มเสมออ่าลิ่มสีดำนะครับดูตรงนี้นะครับลิ่มสีดำตรงสองคีย์นะครับก็จะมีสามคีย์อ่าตัว C มันจะอยู่ข้างหน้าไอตัวที่มัน สองคีย์ตรงเนี้ยครับอ่าสองลิ่มสีดำสองลิ่มอ่ะอย่างนี้แล้วก็เราก็จะเรียงมาเรื่อยๆนะครับ C หรือว่าโดนะครับ อ่าโด เร มี ฟาซอนลา ทีอ่าแล้วก็ ตัวโดนะครับก็คือตัว C ก็คือตัวเดียวกันนะครับเลจะเป็นตัว D ครับ C D มีเป็นตัว E ครับ แล้วก็ F G อ่ะจากนั้นวนมาที่ A ครับแล้วก็ B อ่ะครับผม อ่ะถามว่าโดเรมีฟาซอลลาทีมันมีแค่นี้เหรออ่ะความจริงไม่ใช่นะครับ ซึ่งมันก็จะแบ่งเป็น octave นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหนึ่ง octave ก็คืออาจจะมีโด จนถึงทีตรงนี้นะครับ หนึ่งขั้นเนี่ยเรียกว่าหนึ่ง octave อ่ะตรงนี้อีกจนถึงตรงนี้อีกเราก็เรียกว่าอีกหนึ่ง octave อ่ะมันจะแบ่งเป็นช่องเป็นช่องแบบนี้ครับผม อ่ะประมาณนี้ครับผม อ่ะแล้วข้างล่างนี้ล่ะมันคืออะไรมันก็คืออ่าเป็น อ่า เป็นโดเรมีฟาซอลลาทีเหมือนกันครับแต่เสียงของมันจะต่ำกว่าตรงนี้นะครับ อ่าเรามาฟังนะครับผมจะกดให้ดูนะครับอ่าดูจากข้างล่างเลยครับอ่า อ่าตรงนี้นะครับอ่าเห็นตรงสีเขียว ซี สาม ข้างล่างนะครับอ่าตรงนี้เป็น ตัวโดนะครับ อ่าซึ่งมันจะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับเราจะเรียกว่า middle C นะครับอ่าโด อ่าตรงนี้คือเลนะครับ มี ฟา ซอน ลา ทีอ่ะโอเคครับผมแล้วมันก็จะวนไปที่ โดเหมือนเดิม อ่ามันก็จะเรียงแบบนี้ครับโดเรมีฟาซอลลาซีโด อ่าโอเคครับผม ถามว่าตัว อ่าตัวโดเหมือนกันอ่าตัวโดข้างล่างนี้อ่าตัวโดตรงนี้ตรงนี้ กับตัวโดตรงเนี้ยมันเท่ากันหรือเปล่าอ่ะเรามาฟังดูครับผม อ่าตัวนี้คือตัวโดตรงนู้นนะครับที่ผมวงไว้แล้วก็ตรงนี้คือ อ่าตัวโดข้างล่างเห็นป่ะครับ เสียงมันจะอ่าแบบเหมือนกันนะครับแต่ระดับความสูงต่ำมันจะไม่เท่ากันนะครับ โด โด อ่ามันจะประมาณนี้ครับผมอ่า อ่าวิธีการนะครับ ตรงถ้าเราเรียกตรงนี้นะอ่าตรงนี้มันจะเป็นผมเรียกว่าจะเป็น อ่าเป็นคีย์ที่เรียกว่าเป็น major นะครับมันจะมีสองแบบหลักๆก็คืออ่าเป็น major กับ minor นะครับ อ่าสังเกตตรงนี้นะครับ ตัวโดตรงนี้นะครับกับตัวเรตรงนี้นะครับมันมีลิ่มสีดำตรงกลางนี้คั่นไว้อ่า ตรงกลางนี้คั่นไว้ ตรงเนี้ย มันห่างกันอยู่ หนึ่งเสียงนะครับ อ่าแล้วก็มาดูครับตัวเรตรงนี้กับตัวมีตรงนี้ครับห่างกันมีตรงกลางคั่น มันก็ห่างกันหนึ่งเสียงอ่ะประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ตัวมีกับตัวฟาครับผม ห่างกันเท่าไหร่ครับมันมีตัวกลางคั่นไหมครับมันไม่มีใช่ไหมครับ แสดงว่าตัวมีกับตัวฟาตรงนี้มันห่างกันแค่ ครึ่งเสียงเท่านั้นอ่ะ แล้วก็มาที่ตัวฟากับตัวซอนครับผม ห่างกันเท่าไหร่ครับผมมีตรงกลางคั่นห่างกันหนึ่งเสียง ซอนกับลาห่างกันแบบนี้ ห่างกันหนึ่งเสียง อ่ะใช่ป่ะครับแล้วก็ตัวลากับตัวทีตรงนี้ห่างกันอยู่ทั้งหมด หนึ่งเสียง ข้ามมาอีก octave หนึ่งครับผม อ่ะ C ตัวนี้นะครับตัวลากับตัวทีตรงนี้ห่างกันอยู่ทั้งหมด ครึ่งเสียงอ่ะซึ่งเราจะใช้หลักการตรงนี้ครับในการ จัดรูปของอ่าสเกลของที่เราเรียกว่า major นะครับ ตรงนี้นะครับผมจะเขียนนะครับสเกล C major มันก็จะมีตัวอะไรบ้างครับ แป๊บนึงนะครับอ่า C major ตรงนี้ห่างกัน มันได้ C D E F G A แล้วก็ B ใช่ไหมครับ C กับ D ห่างกันอยู่หนึ่งเสียงอ่ะ D กับ E ห่างกันอยู่หนึ่งเสียง E กับ F ห่างกันอยู่ครึ่งเสียง F กับ G ห่างกันอยู่หนึ่งเสียง G กับ A ห่างกันอยู่หนึ่งเสียง แล้วก็ A กับ B ห่างกันอยู่หนึ่งเสียงนะครับ แล้วก็ไปอีกข้ามอีกออกเตนหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็นวนลูปนะครับกลับไปเป็น C เหมือนเดิมห่างกันอยู่ ครึ่งเสียง อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ละครับผมจะลองให้หาสเกลอ่ะ D อยู่ครับ D major นะครับ D major จะเป็นอย่างนี้ครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับ เริ่มต้นตัวแรกนะครับ เป็น ตัว D ตัวแรกใช่ไหมครับผม อ่า ต่อไป D อยู่ตรงนี้ครับ เอา กดตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ D ตัวที่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ห่างกันอยู่หนึ่งเสียง เป็น ตัวนี้นะครับ ตัวที่สอง ก็คือตัว E อ่า ใช่ไหมครับผม ตัวที่สามห่างกันอยู่ หนึ่งเสียงนะครับ ห่างกันอยู่หนึ่งเสียงครับ ตรงนี้ครับผม ห่างกันอยู่หนึ่งเสียง ตรงนี้ครึ่งเสียงนะครับ หนึ่งเสียงคือ ตรงนี้นะครับ ตัวที่สามอยู่ตรงนี้ ต่อไปก็คือตัวที่สามคือตัว F นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น F sharp นะครับ ดูนิดนึงนะครับ F sharp F หลายคนครับยังไม่รู้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์สองตัวนี้ห่างกันยังไงนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือตัว D ใช่ไหมครับ สมมติมันคือตัวมันคือตัว D ถ้าเรา พูดถึงตัวนี้ เราจะเรียกว่า D flat ใช่ไหมครับ แต่ถ้า D มันเพิ่มขึ้นไปอีกครึ่งเสียง มันจะกลายเป็น D sharp ตัวนี้เป็น D flat เรามาดูตรงนี้บ้างล่ะ C C มันเพิ่มขึ้นไปครึ่งเสียง แสดงว่ามันจะต้องเป็น C sharp อ่า ซึ่งเสียงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ระหว่าง C sharp กับ D flat นะครับ ตัวนี้เสียงเหมือนกันนะครับ อ่ะ มาต่อครับผม ตัวนี้ตัวที่สามแล้ว เราได้ F sharp มาละ ต่อไป ตัวที่สี่นะครับ ของสเกล D major นะครับ ก็คือห่างกันอยู่ทั้งหมดครึ่งเสียงนะครับ ครึ่งเสียงตรงนี้นะครับ ครึ่งเสียงเราก็จะได้โน้ตตัวต่อไปคือตัวนี้ครับผม ตัวที่สี่เป็นตัว G นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ตัวที่ห้าห่างกันอยู่ หนึ่งเสียงเหมือนกันนะครับ อ่าต่อไปก็คือข้ามมาตรงนี้ครึ่งนึงอ่าตรงนี้นิดนึง อ่าห้านะครับก็ได้ตัว A มานะครับ ต่อไป ไปตัวที่หกครับผมห่างกันอยู่หนึ่งเสียงเหมือนกันนะครับ ก็จะได้หกแบบนี้นะครับ เป็นตัว B นะครับ จากนั้น ไปสุดท้ายนะครับตัวที่เจ็ดนะครับ ก็ห่างกันอยู่ทั้งหมดหนึ่งเสียงนะครับ ตัวนี้ใช่ไหมอ่ะไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวกลางขั้นเนาะมันติดกันแล้วก็นับเป็นครึ่งเสียงนะครับต่อไปก็คือตัวที่ เจ็ดพอดีครับก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเรียกว่าตัวอ่าอะไรครับผม อ่า C sharp นะครับอ่าตรงนี้คือ C นะครับ ขึ้นไปครึ่งเสียงก็เป็น sharp นะครับ หรือว่าตรงนี้เป็น D นะครับลดลงมาครึ่งเสียงก็เป็น flat นะครับ อันนี้ผมเขียน C sharp ดีกว่าอ่าประมาณนี้ จากนั้นนะครับตัวสุดท้ายนะครับไปทั้งหมด ครึ่งเสียงนะครับ ครึ่งเสียงก็จะไปเป็น ตรงนี้นะครับกลับไปเป็น D เหมือนเดิมนะครับตัวที่แปด ตัวเดียวกันนะครับ อ่าโอเคครับผม ประมาณนี้นะครับอธิบายหลักการของสเกล major นะครับง่ายๆนะครับ มาดูกันครับ ที่ข้างล่างเลยครับผมสเกล C major นะครับเริ่มต้นที่ตัวแรกเป็น C นะครับ C ตัวนี้นะครับแล้วก็ D E F G A B ตามหลักการทั้งหมดเลยครับ ต่อไปลองเพิ่มมาเป็นสเกล D major ดูครับ เริ่มต้นตัวแรกตรงนี้นะครับ D ตรงนี้นะครับ D นะครับ E แล้วก็ไป F sharp G A B แล้วก็ C sharp สุดท้ายลงตัวเหมือนเดิมครับ อ่า อ่ะประมาณนี้ครับผม อ่ะต่อไปนะครับมาดูโครงสร้างของคอร์ดกันนะครับ อ่ะตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าตัวที่หนึ่งคือ C D E F G A B อ่ะเรียงไปเรื่อยๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเรามา ศึกษานะครับวิธีการกดคอร์ดกันเลยครับผม อ่ะ ผมขอยกตัวอย่างในสเกลของ C major ดีกว่านะครับง่ายดีอ่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ C มีอะไรบ้างครับ สเกล C major มี C D E F G A แล้วก็ B ครับผม อ่ามาดูครับผม ในสเกล ตรงนี้นะครับ C ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น แป๊บหนึ่งนะครับ major minor minor major major minor แล้วก็สุดท้ายจะเป็น diminution อ่ะเขียนว่า dim นะครับ การอย่างนี้นะครับ ตีตารางนิดนึงอ่า ต่อไปเนี่ยมันจะโยงมาถึงคอร์ดแล้วครับ C ดึงมาลงมานะครับ ปกติ major เราจะไม่เขียนนะครับ ตัวข้างหลังมัน D minor E minor F major G major A minor สุดท้ายเป็น B diminution อ่ะโอเคนะครับ ถามว่า ตรงคอร์ดเนี้ยมันกดยังไง C D minor E minor F G A minor แล้วก็ B dim นะครับ คอร์ดในสเกล C major เนี่ยมันกดยังไงนะครับ อ่ะเรามาดูกันครับผม วิธีการง่ายๆนะครับในการกดคอร์ดนะครับ อย่างเช่นอ่ะคอร์ด C ธรรมดาเนี่ยผมจะใช้หลักการที่ว่ากดตัวที่ หนึ่งนะครับ ตัวที่ สาม แล้วก็ตัวที่ห้า อ่ะตรงนี้ครับผมง่ายๆ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สาม ตัวที่ ห้า หมายความว่าไงก็คือ ตัวที่ หนึ่ง ของตัวสเกลของเรานะครับ ที่เราเขียนออกมาได้แบบนี้นะครับ ตัวที่ หนึ่ง คือตัวอะไรครับ อ่า C ตัวนี้นะครับ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สาม คือตัว E ตรงนี้นะครับ ตัวที่ สาม แล้วก็ตัวที่ ห้า ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเค ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สาม ที่ ห้า เราก็จะได้ ถ้าเรากด สาม ตัวนี้มันก็จะกลายเป็นคอร์ด C ครับผม อ่า เรามาดูตรงคอร์ด D minor บ้างนะครับ ใช้เหมือนกันครับผม ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สาม ตัวที่ ห้า ครับผม แต่ตัวที่ หนึ่ง ในที่นี้นะครับ เราจะนับเริ่มต้นจาก ตัว D ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ หนึ่ง นะครับ ดูตรงนี้ครับผม octave นี้ดีกว่า ตรงนี้นับ D เป็นตัวที่ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สอง สาม เป็นอะไรครับ ตัว F นะครับ F เป็นตัวที่ สาม แล้วก็ตัวที่ ห้า ก็คือตัว ตัว A นะครับ ตรงนี้คือคอร์ด D minor นะครับประมาณนี้ครับ ลองฝึกกันดูครับผม กดคอร์ดไม่ยากนะครับ มาดูครับผม กดคอร์ดตรงนี้นะครับคือตัว C เป็นตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สามอ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ห้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้คือเราจะเรียกว่าคอร์ด C นะครับ C major นะครับ อ่า C ธรรมดานะครับ มาดูคอร์ด D บ้างครับ ตัวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่ห้าครับผม อ่า C D minor นะครับครับผม อ่า E minor นะครับ ซึ่งคิดว่าถ้าใครคิดว่าสเกลแล้วเนี่ยครับมัน ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับ เวลาเราไปเล่นเพลงมันจะ มันจะคล้ายๆว่าเราจะไม่รู้เรื่องของการพวกแบบ improvisation อะไรพวกนี้ครับมันซึ่งเรื่องของสเกลมันจะช่วยได้เยอะมากเลยนะครับผม ครับผมซึ่งหลักการก็มีอยู่ ประมาณนี้นะครับในการกดคอร์ดนะครับ